ฟังกันชัดๆ เจ๊ลำพันเดือด ทำไมน้องเชอรี่ถึงอยู่วงไม่ได้
คือยังสี่พี่น้องคือยังสี่เนาะเอาข่อยสิเริ่มเลยข่อยสิเริ่มเว้าเลยเด้อ คนขาดพ่อขาดแม่ ได้ดีมีเยอะ เอาตรงๆพี่น้องอย่าไปโทษเถอะข่อยว่า เศร้าโทษเศร้าโทษได้แล้วเศร้าโทษพ่อเศร้าโทษแม่ เศร้าโทษครอบครัวเศร้าโทษทุกอย่างตอนนี้เด้อตอนนี้เฮาต้องมานั่งถามเฮาต้องมาถามเพิ่นว่าผู้ใดใกล้ชิดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาตรงๆน้องเนี่ย เอาตรงๆเพิ่นไปอยู่นำคุณยาย แล้วก็ไปอยู่ทางแม่เพิ่นพี่น้องเอาตรงๆแขกหลอดบ่ได้มีลูกผู้เดียวเด้ มีอีกผู้นึงพ่อแม่เขาก็ไปคนละทางคือกันพี่น้องสวัสดีค่ะกำลังรับชมเอาให้สว่างพี่ละวันบ่แมนมันบ่แมนเนาะบัดนี้มีน้องแทมมี่ก็มีผู้หนึ่ง เชอรี่เนาะสองคนเนาะพี่น้องเนาะมีสองคน น้องแทมมี่นี่แม่นางก็ไปมีครอบครัวใหม่คือกันพอ อย่าไปเว้าเถอะพี่น้องแขกหลอดนี่เอาตรงๆแต่ทุกมื้อนี่เพิ่นก็อยู่กับแม่เนาะ ภายใต้การดูแลของแม่ สิว่าจังใดล่ะสิว่า มีลูกมาแล้วเนาะเอาใหญ่แล้วบ่แม่นเด็กน้อยเด้พี่น้องบ่แม่นเด็กน้อยใหญ่แล้ว มีครอบครัวได้เอาตรงๆมาถามมามีครอบครัวได้ไปมีครอบครัวได้แล้วแล้วก็ออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปโทษอย่าไปโทษผู้นั้นผู้นี้ต้องโทษ ตอนนี้ต้องมาโทษเจ้าของแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอีหยังไปอยู่วงนี้ก็บ่ได้คันว่าไปอยู่เพชรลำเพลินก็อยู่บ่ได้ก็มีปัญหาตอนนั้นหมู่เจ้าจำได้บ่กับอาพรอาพรได้ออกมาว่าอีหลาอย่าโพด คือหลายคนมาด่าอาพรเด้ทัวมาลงมาเยพรอาพรเด้ว่า เจ้าคือบ่บอกหลาน ทางอ้อมเจ้าคือไปบอกหลานต่อหน้าเฟซ เจ้าคือบ่เว้าจังซั่นสิมันซ้ำประจานกันจังซั่นสิเด้คนก็มาลงเล่าได้ตอนนั้นน่ะอะคือเบิ่งเอาคือเบิ่งว่าอยู่นำลุงก็บ่ได้ บัดนี้มาอยู่นำอ่าวบัดนี้ว่าอ่าวว่าปั้นไปปั้นผู้อื่นแทนที่สิปั้นหลานเจ้าของแทนที่สิปั้นเลือดเจ้าของ เห็นขี้ดีกว่าใส่ ผู้นี้ก็บ่ออกมาเว้าเพราะว่าหยังเว้าบ่ได้คันเว้าไปกะ ทัวร์ลงเนาะพี่น้องเนาะคือว่าล่ะบางเทียบัดนี้คันเขาออกมาเว้า กลายเป็นรังแกเด็กน้อยเด้บัดนี้กลายเป็นรังแกหลานเด้บัดนี้พอบ่ออกมาเว้าโดนๆเขามันเลยกลายเป็นแบบหมู่เจ้าคือมาด่าครอบครัวหมู่ข่อยคักแท้บัดนี้คือมาด่าคักแท้ด่าผู้นั้นด่าผู้นี้คนมีพ่อมีแม่ก็ยังเป็นเลยอย่าโทษไผเลยดูตัวเราเองเงินได้มาเอาไปทำหนาหมด ล่าสุดข่อยก็ได้ยินว่ามาเช่าบ้านหรือว่ามาซื้อบ้านนี่แหละข่อยบ่แน่ใจอยู่สารคาม ข่อยบ่แน่ใจเนาะ มันบ่ได้ไกลเด้พี่น้องคันมีปัญหานี่มาเฮียนยาก็ได้หมู่ข่อยบ่ได้ว่าเด้ยาอยู่ผู้เดียวโตมาอยู่นำยาบ่อีหล่ามาอยู่นำยามาดูแลยาเด้อ ยาบ่มีผู้มาอยู่นำกลับมาได้เด้แต่เขาบ่มาไม่มีความหนักแน่นพออยู่ไหนก็ไม่ทนล่าสุดจะไปเปิดตัวอยู่วงลำเพลินโซ่วิ่งหนีไปทางอื่น อันนี้ถามข่อยได้เลยเพราะว่าข่อยสิรู้เรื่องข่อยบ่อยากออกมาเว้าเด้มื้อนั้นคำว่ามาอยู่ลำเพลินโชว์นี่หมู่ข่อยวางไปหมดเลย วางไปหมดแล้วว่า เออ หนูสิมาอยู่ลำเพลินโชว์ หมู่ข่อยก็ดีใจเนาะ บัดพอใกล้มื้อมาบ่มา เออ บ่มาก็บ่เป็นหยัง เอ้า คันซั่นเขาก็เปลี่ยนแผนใหม่เนาะ บัดนี้ทุกอย่างว่ามันสิดี หรือว่านางไป เออ เขาไปออกเทปออกจัง นางก็อยู่บ่ได้ บ่ทันได้ออกวงอยู่นี่ อยู่บ่ได้บัดนี้ โตสิไปอยู่ไสได้ลูก คันโตสิเป็นแบบนี้ โตไปอยู่นี่ก็สิบ่ดี โตไปอยู่นี่ก็บ่ดี โตสิ แม่นพ่อโตสิไปตั้งวงเองเดี๋ยวนี้ โตก็สิอยู่บ่ได้คือกัน เอาตรงๆ ซะ มันบ่ได้เป็นนำอย่างอื่นแล้ว มันเป็นนำโตบัดนี้ ผู้หลายคนออกมาโพสต์เอากระแสก็มีเนาะ เออ ผู้ลางคนก็สิเอาว่า เออ มีปัญหาอะไรลูก มาคุยกับแม่ได้นะ นู่นนั่นนี่ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ครอบครัวพ่อบ่เบิ่ง ครอบครัวพ่อบ่สนใจ ครอบครัวปู่ย่าตายายหรือหยังจั่งซี้ คือบ่มาออกมาเบิ่งแหน่ <laughs> แล่นหนีไป นี่ก็งง เออ เฮาก็งงพี่น้อง ข่อยบางเทื่อข่อยก็ถามอยู่ ข่อยก็อยากถามว่า อีหล่าเป็นหยัง อย่าให้เว้า นางตามแฟน เอาตรงๆ นะ อย่าให้เว้า อย่าให้เว้า น้องชอบเอามาโพสต์ลบๆ ทางย่านพ่อตลอดค่ะ อันนี้คือหมู่ข่อยเจอเต็มๆ มาตลอด ตั้งแต่อยู่สาวน้อยแล้ว เจอเต็มๆ เลย ป๋า บ่ว่าป๋า บ่ว่าผู้ใดทุกคนทุกที่ พอเวลานางโพสต์เนาะ สิเอามาให้ข่อยเบิ่ง น้องเป็นซึมเศร้า ถามว่ามันเป็นซึมเศร้าบ่ โรคซึมเศร้าพี่น้อง ถามว่าโรคซึมเศร้าหายได้บ่ หายได้พี่น้อง หายได้ คันว่าซึมเศร้า ถ้าเงินหมดโลกนี้จะมาทันที ข้อมูลนี้มาจาก FC ทางอุดรที่เคยตัดชุดให้นาง เคยพูดให้ฟัง คันเฮาว่า คันเฮาออกมาเว้าจั่งซี้ก็กลายเป็นทำลายนะ กลายเป็นป้าทำลายหลานเด้ เพราะฉะนั้นข่อยสิบ่เว้าอีหยังที่มัน คันบ่เว้าก็สิเป็นจั่งซี้แหมพี่น้อง เอาตรงๆ ซะ ข่อยก็นึกว่าสิดีตั้งแต่ได้คุยกันกับอาวโจในรายการหมอลำไอดอลแล้ว ดีอยู่คราวหนึ่ง ถามหลายก็สิว่าเฮายากนำเนาะจ้า แม่น เว้ามาโลด ข่อยรู้อยู่ว่าเจ้าอึดอัด อึดอัดสิตายนี่ อึดอัดสิตาย คันแข้วสิตายนี่ อยากเว้า หาลางเทื่อสูนแฮง เว้าบ่ได้ เพราะว่าหยัง ตอนนี้เราต้องโทษตัวเราเอง เพราะครอบครัวเขาให้ความอบอุ่นให้ เป็นนำคน หมู่เจ้าคือบ่คิดว่าเป็นนำคนแหน่ หมู่เจ้าคือคิดว่าเป็นนำพ่อมัน พ่อมันก็ส่ำแขกหลอดพี่น้อง สิเอาหยังมากมาย ไม่ต้องไปโทษใคร ขนาดหลานเราก็มีพ่อมีแม่ เด็กสามารถได้ดิบได้ดีเพราะความคิดบวก ขยันอดทน ไม่คิดเล็กคิดน้อยพี่น้อง บัดนี้ข่อยสิโง่มาหารถเมล์ ข่อยสิโง่มาหารถเมล์ รถเมล์พ่อกับป๋าตั้งแต่ส่ำน้องลำแพน พ่อแม่ป๋ากันแยกทางกัน สงสัยจบงานนี้เดี๋ยวผมสิตั้งให้เอื้อยเป็นโฆษกรัฐบาลเพชรบ้านแพงหรือโฆษกจบผมเอาไว้ให้ชี้แจงแบบนี้ล่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ มันบ่แม่น มันบ่แม่นจั่งซี้เนาะ สิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอา ข้อยสิเว้าสู่ฟัง รถเมล์พ่อกับแม่มันก็ปากันแต่น้อย มันก็ไปอยู่นำยายคือกัน แม่มันก็ไปมีครอบครัวใหม่ พ่อมันก็ไปมีครอบครัวใหม่ ส่วนว่ามันสิเป็นหยังกะเรื่องของเขาในอดีตเนาะพี่น้องเนาะ มันผ่านมาแล้ว เขาคือใช้ชีวิตได้บัดนี้ เขาคือใช้ชีวิตได้ เขาคือไปอยู่วงนี้ได้ เขาคือไปอยู่วงนี้ได้ อยู่กับอาวเขาก็อยู่ได้ เออ อยู่กับพ่อมันก็อยู่ได้ มันบัดนี้เอาไปเอามา มันก็ไปอยู่อีกวงหนึ่ง มันก็คืออยู่ได้ ใช้ชีวิตได้ มันคือบ่ซึมเศร้า มันคือบ่มีคิดว่า เออ พ่อก็บ่ฮัก แม่ก็บ่ฮัก ลุงก็บ่ฮัก ป้าก็บ่ฮัก มันคือใช้ชีวิตมันได้ บัดนี้ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งบัดนี้ บ่เว้ากับน้ำท่วมปาก เอ้า บ่เว้ากับน้ำท่วมปาก บ่แม่นหลอก หลอกซึมเศร้า แสดงแกล้งเป็นที่เฮาอย่าว่า คันข่อยสิไปว่าคำนี้ก็ถือว่าข่อยไปรังแกหลาน ข่อยสิไปรังแกลูกแกล้งหลานอีก มันก็บ่แม่น บาดนี้น้องแทมมี่นี่ก็ลูกแขกหลอดผู้หนึ่ง พ่อมันก็ไปมีเมียอีกผู้หนึ่งคือกัน แม่มันก็ไปมีผัวอีกผู้หนึ่งคือกัน แล้วเขาก็มีลูกอีกผู้หนึ่งคือกัน พี่น้องเชื่อบ่ เดี๋ยวนี้มันขายของ น้องแทมมี่เนี่ย นางมีลูกผู้หนึ่ง นางมีลูกในท้องอีกผู้หนึ่ง นางมีครอบครัว นางเฮ็ดจั่งใด นางบ่ได้ไปนำหมอลำเด้พี่น้อง ถามว่าเสียงดีบ่ เสียงดี นางไปขายของอยู่ตลาดบ้านแพง ขายอาหารพี่น้อง ถุงละ 20 ถุงละ 30 ทุกมื้อ นางคือใช้ชีวิตได้พี่น้อง นางก็คือบ่โทษว่า พ่อกูบ่ได้เลี้ยงกูมา แม่กูบ่ได้เลี้ยงกูมา จั่งซั้นจั่งซี้ นางก็คือบ่ท้อแท้ชีวิต นางก็บ่ได้มาขอความช่วยเหลือจากป้าจากลุงจากหยัง นอกจากเด้อพี่น้องเด้อ ป้า แทมมี่ขออันปลาแดกไปขายก่อนจักอาทิตย์ได้บ่ เดี๋ยวแทมมี่มาเคลียร์เด้อ จั่งซั้นซี้ ป้าวางไดฮู้บ่ มาเอาอีหล่า มาเอาลูก เออ นี่ฮะ นี่คือการซอยเหลือ ซอยเหลือกันเนาะพี่น้อง แต่นางก็บ่ได้ออกมาโทษผู้นั้นผู้นี้ นางก็บ่ได้ออกมาโพสต์โซเชียลว่า กูบ่ไหวแล้วเด้อ มื้อนี้กูซึมเศร้าแล้ว กูบ่ไหวแล้ว พ่อกูก็เป็นจั่งซี้ เกิดมาได้จั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ กูสิใช้ชีวิต แม่นแล้ว สูมีชีวิตดี สูมีพ่อมีแม่ มีเงินมีทอง มีหยังซั้นซี้ไป มันสิจ่อยเด้ บ่หิวน้ำ น้องคงคิดมากถึงกลายเป็นซึมเศร้า พี่น้อง เฮาต้องอยู่กับมันให้ได้ สังคมทุกมื้อนี้ หรือว่าอดีต หรือจั่งใดเนาะ สิมาทางนางตะว่าคิดมาก ซึมเศร้า มันก็สิคิดมากซึมเศร้า ไปอยู่ไสก็สิเป็นจั่งซี้ พี่น้อง ป๋ามาแซวจิ เอาอีหลี เว้าตรงๆ ซะไป เว้าตรงๆ หมู่เจ้าก็สิมาโทษแต่อยู่เนี่ย น้องรถเมล์เก่งเป็นคนร่าเริง อันนี้ปล่อยมันเลย รถเมล์นี่ ปล่อยมันเลยพี่น้อง มีแต่คันรถเมล์ออกมาโพสต์แบบนี้นี่ ข่อยสามารถเว้ากับรถเมล์ได้เด้อ คันมันออกมาโพสต์จั่งซี้แม่นว่าข่อยสิเว้ากับรถเมล์เลย เออ มึงอยาก <laughs> พี่น้องอย่าให้ข่อยเว้าต่อ ซึมเศร้าเกิดจากอะไรก่อน เกิดจากนาง ทุกคนก็ให้ความรักนางทุกคน ข่อยอยากฮู้ว่าความฮักนี่ต้องแบบใด ต้องให้ความรักแบบใดพี่น้อง หรือต้องการแบบใดเจ้ โอนอัวน่ะล่ะมาโอนอัวต้องแบบใดต้องบางเทียเฮาเว้าหยังออกมามันก็เว้าถามว่าข่อยออกมาเว้าจังซี่ข่อยออกมาเว้าคักๆมันก็บ่ได้พี่น้องคันข่อยออกเว้ามาคักหมดสิ่งหมดทุกสิ่งทุกแนวเนี่ยหมู่เจ้ารับบ่ได้ดอก คันข่อยออกมาเว้าเลยหมู่เจ้ารับบ่ได้รับรองเลยเพราะว่าทุกคนมีศิลปินที่ชื่นชอบ แล้วก็สิว่าจังใดล่ะกลายเป็นป้ารังแกเด้บัดนี้กลายเป็นสังคมสิมองว่าครอบครัวรังแกเด้นี่อยู่ทุกที่ตนเองครับตามที่ผมมอง ผู้ลังคนก็เจ้าเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะจังหมู่เจ้าเป็น FC หมู่ข่อยนี่เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมู่เจ้ากะถามว่าความเอ็นเอียงนี่สิมาทางหมู่ข่อยหลายบ่มันบ่แม่นนี่พี่น้องเพราะว่าหมู่เจ้าเห็นมาแต่แรกแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์หยังแน่มันผ่านมาจังใดแน่มันเป็นแบบใดหมู่เจ้าวิเคราะห์ได้ออกหมดแต่คนที่เขาเจ้าพึ่งเขามาติดตามเนี่ย เสียหมาเลยพี่น้อง ทางพอนี่เสียหมาเลยเว้าหยังก็บ่ได้บัดนี้ ผู้ลังคนคันสิขึ้นมาเว้าเนี่ยนุ่มโจสิขึ้นมาเว้าทั่วลงนุ่มโจอีกบัดนี้ป๋าอำนาจสิขึ้นมาเว้าทั่วลงป๋าอำนาจไม่ใช่ภาพคันให้ปล่อยให้ไม่ใช่ภาพเว้าไม่ใช่ภาพเว้าคักก็ข่อยอีกข่อยก็เลยบ่ปล่อยแล้วเว้าเอาตรงๆแต่ก่อนอยู่วงอาก็ได้มาไล่สักพักหายไปไม่เข้าใจเหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างพี่น้องเสียให้ข่อยออกมาเว้าหมดเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เฮาต้อง มีจรรยาบรรณแล้วก็ภาวะเนาะพี่น้องเนาะเฮาเป็นป้าหรือว่าเป็นแม่คนพี่น้องข่อยเป็นแม่คนหัวอกคนเนี่ยมันจะรู้เป็นหยังมันจะจังสิบ่รู้หัวอกพ่อแม่นี่ถามว่าผู้ใดอยากให้รู้ผู้ใดอยากให้เป็นแบบนี้บ่มามีผู้ใดอยากให้เกิดแม้กระทั่งแม่แกเองนี่อยากให้เป็นแบบนี้บ่เขาก็บ่อยากให้เป็นแบบนี้พ่อมันนี่หมู่เจ้าเสียว่าเดี๋ยวข่อยสิไปถามพ่อสิไปคุยกับพ่อให้ฟังกับแขกหลอดให้ฟังแขกหลอดนี่เว้าบ่จงอีก ข่อยก็เลยว่าข่อยบ่อยากเอ้ยมันสิเฮ็ดอีหยังมันก็ยากแม่พี่น้องนุ่มโจยังไม่ได้นะ
ครับพี่น้องฟังแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง ซึ่งบ่าวอีสานขอเว้าไว้ก่อนเนาะครับผมเนาะที่นำคลิปมาลง เราไม่ได้ต้องการซ้ำเติมน้องนะพี่น้อง เพียงแต่บางครั้งนะครับผมเนาะเราอยากให้น้องเพิ่นคิดได้ในสิ่งที่ลุงที่ป้าเนาะครับผมเนาะเพิ่นออกมาเว้าเพิ่นออกมาเตือน แล้วก็ FC เนาะครับผมเนาะของน้องที่บ่ได้รู้เรื่องอิหยัง แต่คอมเมนต์เอามันคอมเมนต์เอาเท่ซื่อๆอันนี้บ่เห็นด้วย สิ่งที่น้องควรเฮ็ดเนาะครับผมเนาะตอนนี้บ่าวอีสานยังย้ำอีกครั้งว่า สิ่งที่น้องควรทำนั่นคือ อยู่ให้ห่างโซเชียลสักระยะหนึ่งเพราะโซเชียลมันคือดาบสองคม บางครั้งมันอาจจะส่งผลดีกับเราแต่มันไปทำร้ายคนรอบข้าง แต่บางครั้งมันอาจจะหวนกลับมาทำร้ายเราเองก็ได้นะครับผมเนาะนี่ก็ฝากถึงน้อง ยังให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้บ่าวอีสานก็ย้ำเตือนอยู่เสมอการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และคุณต้องรับผิดชอบกับคอมเมนต์ของคุณเองด้วย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม